สวัสดีครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า มื้อนี้พามารู้จักสมุนไพรใหม่มงคลครับพี่น้องครับ มื้อนี้ พารู้จัก ว่านอึ้งครับพี่น้องครับ เป็นไม้ศิริมงคลครับพี่น้อง มาเบิ่งว่านอึ้งเป็นดอกจังไหนครับ มาเบิ่งดูล่ะครับ
เลี้ยงกับงามงาม อื้อหือขอทายฟุตเทจหน่อยเด้อ
ครับ ว่านอึ่งครับ เป็นไม้มงคลครับ ดอกออกดอกสวยงามครับมึงดูล่ะครับ เป็นไม้ศิริมงคลครับ ช่วยให้แคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันครับพี่น้องครับ ออกดอกสวยงามครับ เต็มป่าเลยครับ อ๋อ ดอกสวยงามเด้อ สวยครับ สีน้ำตาลแดงครับลำต้นของเขา เดี๋ยวขุดไปปลูกครับพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจทักเข้ามาเด้อครับเด้อ เขาสิหัวเขาสิแผ่นแผ่นไปเลยครับ คล้ายๆขมิ้นครับพี่น้องครับ เขาจะเป็นแผ่นไปเลยครับ หัวของเขาครับ ลักษณะลักษณะหัวของเขาครับ คล้ายๆว่านแมงมุมนิดหน่อยครับ เขาจะท่อนไปท่อนท่อนไปครับ เป็นสมุนไพร ช่วยแก้โรคกลากเกลื้อนครับพี่น้องครับ เป็น เขามีช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียครับ ขาโรคกลากโรคเกลื้อนครับ ได้แล้วครับว่านอึ่งครับ เป็นไม้มงคลนะครับ ปลูกไว้ในบ้านครับ ช่วยให้ค้าขายร่ำรวยขึ้นครับพี่น้องครับ ในสมัยโบราณ เป็นไม้ที่ปลูกไว้ในบ้านแล้วก็ พกติดตัวครับ ช่วยให้แคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันครับ สวยงามครับ ครับ สวยงามครับ ผู้ใดสนใจทักเข้ามาครับ ส่งให้ครับ อ่า เขาเป็นไม้มงคลครับ ช่วยให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายครับพี่น้องครับ ในสมัยโบราณก็คือพกติดตัวครับใส่กระเป๋ากางเกงครับ อ่ะเต็มหัวอย่างครับ อันนี้ครับ ฝังไว้ครับอันนี้ ว่านอึ่งครับ ถือเป็นไม้ว่านศิริมงคลครับมาแต่โบราณครับ ปลูกไว้ในบ้านหรือพกติดตัว เป็นไม้ ซอยคุ้มครองครับ อยู่ยงคงกระพันค้าขายร่ำรวยครับพี่น้องครับ นิยมปลูกไว้ในบ้านและก็พกติดตัว และก็มีสรรพคุณทางสมุนไพรผมด้วยครับ สรรพคุณของเขาครับใส่หัวทุบต่ำ แช่น้ำอาบครับ ช่วยแก้โรคกากเกลื้อน กากเกลื้อนครับ โรคผิวหนัง แก้การผื่นคัน แก้ลมพิษครับ ฝนทาหรือว่า ทุบต่ำแช่น้ำอาบครับ สรรพคุณของเขาครับ ครับ เมื่อนี้ก็พามารู้จัก สมุนไพรว่านอึ่งครับพี่น้องครับ เป็นไม้มงคลครับ เอาไปปลูกไว้ในบ้านหรือพกติดตัวครับ ช่วยแคล้วคลาด ค้าขายร่ำรวยเจรจา ได้ดีครับพี่น้องครับ เจรจาค้าขายครับ มีเยอะแยะเลยครับ เต็มป่าเลยครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ใครสนใจก็ทักเข้ามาครับ ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ